เมื่อเราอยู่ในวิหารธรรมแบบ จิตอยู่กับกายคืออยู่กับลมหายใจนั่นแหละรู้สึกตัวมีสัมปชัญญะเนี่ย แล้วก็มีอุเบกขาบ้างเนี่ย ความรู้สึกของผมนะส่วนตัวมีความรู้สึกว่าเราต้องระมัดระวัง ในกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเพราะว่ารู้สึกความความกลัวมันเกิดขึ้นอ่ะกลัวแบบไม่อยากให้มันเกิดทุกข์อ่ะนะ ตรงนี้ แต่แต่ไม่ใช่ เกิดทุกข์เพราะเราไปยึดขันธ์ห้านะมันคนละอย่างกันขันธ์ห้าเนี่ย มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเรายอมรับมันไปเลยทุกอย่างมันเป็นอนิจจังหมดแล้วมันไม่เที่ยงหรอก แต่นี่หมายถึงว่าเราไม่ไม่อยากสร้างสร้างตรงนี้ขึ้นมาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย จากแต่ขันธ์ห้าเนี่ยทุกคนกลัวกลัวความแตกสลายกลัวที่เราจะไปยึดกลัวความแก่กลัวอะไรอย่างเงี้ยคือขันธ์ห้าในใน เนี่ยธาตุสี่ขันธ์ห้ามันนะ อยู่ในอายตนะหูตาจมูกลิ้นกายใจเมื่อตาไปกระทบ อะไรทุกอย่างมันจะเกิดกรรมขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าทุกอย่างของร่างกายเรา รูปกับนามเนี่ย มันเป็นอนิจจังต้องยอมรับความจริงมันแค่นั้นเอง แต่เราต้องสำรวมตรงนี้แหละกายวาจาใจของเรา ให้น้อยลงและให้มันกระทบกระทั่งน้อยลงหรือไม่ก็เราละถ้ามันไป เตลิดไปก็คิดไม่ดีปุ๊บเราต้องกลับมาหาลมละความเพลินเสียละนันทิเสียตรงนี้ก็ช่วยได้